ยกก้น ดี แยก ชิด ยกก้น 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 ไป แยก ชิด ยกก้น เขม่าหน้าท้อง กดหลังไว้ แยก ชิด ยกก้น แยก ชิด ยกก้น กดค้างลง แยก ชิด ยกก้น แยก ชิด ยกก้น อีกนิดนึง แยก